แจ้งข่าวแจ้งข่าว
แจ้งข่าว
เมื่อเช้านี่ก็ไปนี่หาเที่ยวแล้วชั่วสิค่ำนี่ไปบ่พ้อเพิ่นจักเที่ย
คือว่าจั่งซั้น
หาเที่ยว
ไปหลายรอบมื้อนี้เพิ่นบ่อยู่
มา มาพ้อช่วงแลง
ค่ะ
ได้มีโอกาสได้เว้าได้คุยกันอยู่ว่าฝันแล้วเดะ
อ๋อ
ฝันแล้ว
เจ้าตัวเพิ่นฝันแล้วเนาะ
ฝันแล้วฝันแล้วแต่ก็สิเว้าเรื่องตัวเลขสู่ฟังแต่ว่าฝันฝันบ่บ่เป็นตัวเลขดอก
ครับ ครับ
เพิ่นฝันบ่เป็นตัวเลข
อืม
แต่ว่าเพิ่นมีเลขมักแล้ว เพิ่นมั่นใจแล้ว
ครับ
ว่าเพิ่นเลขน่ะมีมีมักสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างแล้วอันนะแต่ว่า
ครับ
อ่าส่วนฝันนี่ฝันบ่เป็นตัวเลข แต่ว่าก็ความฝันเพิ่นนี่ที่เอาไปตีเอาก็ได้ เอาไปตีเฮาสิมาตีมาวิเคราะห์ซอยกันล่ะไป
ครับ
ว่าผู้ใดมักตัวใดในกรณีจังใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาโลด
อื
อ่ามักตัวใดน่าสิเป็นตัวใดจังซี่นะ
ม ครับ
อืมแต่ว่าห้ารอบมื้อนี้ตอนละเพิ่นห้ารอบมื้อนี้
เพื่อ FC เรา
อืม
เรา เราก็ต้องยอมล่ะเนาะ
เพื่อ FC เพื่อเจ้าของเดี๋ยวมาซื้อนี่นะที่เพื่อ
FC
FC
FC โทรมาถามอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ก็เลยได้ไปหลายรอบ
เออ มันเพื่อ FC นำอยู่นั่นล่ะที่จริงแล้ว เจตนาสติแท้นี่ไปเสียเพื่อที่เจ้าของมาซื้อนี่นะความหมายเอออันนี้เว้าแทนเมียเด้เจ้าของบ่ได้หัว้ซาปานใดดอกว่า
โอ
ไปตามมาฝาก
ไป พ้อรอบสุดท้ายบางแลงนี่บ่
แม่นไปบางแลงนี่ล่ะ
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใดบัด
เพิ่นว่าเพิ่นฝันให้ตีเอาว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนฝันว่าได้กำนมว่าซั่น
ฝันว่าได้กำนม
แม่น เอ้าเลยว่ามันเป็นหยังล่ะอ้ายว่าซั่น
ว่าจั่งซั้น
บ่
ฝันจั่งใดไปฝันจั่งซั้นเลาว่าฝันว่าได้กำนมเลยเลยว่าเอ้ามันฝันว่าได้แล้วบ่แม่นมันเข้าแล้วบ่เลขเราเลยว่า
อืมกำไว้แล้วจั่งซี้ติ
แม่นแม่นอืม
จำไว้จั่งซี้นะ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นตีอยู่เดะแม่นบ่
เพิ่นตีให้อยู่
เพิ่นตีอยู่ เพิ่นตีนมนี่เป็นหยังบ่แม่นลามกเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เพิ่นบอกว่าตี
ความฝันเนาะ
อันนี้ถามว่าเอ้าแล้วแล้วอ้ายตีเลขตัวใดอ้ายมักตัวใด อันอ้ายก็ตีศูนย์ห้าแปดแล้วเพราะว่ามือก็ห้าเนาะนมก็ศูนย์ว่าซั่นเลาว่าเลาตีจั่งซี้แหม
เราตีเป็น058
อืมศูนย์ห้าแปด
เลขมักเราเรียเลขมักเรามักตัวใดเพิ่นเราว่า
เลาบอกว่าเลามักหกเจ็ด
มัก67กับ
แม่น
กับอิหยังคือว่า
กับศูนย์ห้าแปด
กับ058เอ้า 05 058นี่เป็นเลขที่ก่อนสิเอา
แม่น แม่นเลขเสี่ยงฝันเพิ่นเดะ
เลขเสี่ยงฝันก่อนสิเอาไอ้ต้นเงินไปแม่นแม่นบ่
แม่นเลขแม่นเลขเสี่ยงฝันที่พี่มันเป็นสองหางน่ะแหมเลขสามตัวเพิ่นให้ศูนย์ห้าแปดแล้วก็เก้าหกเจ็ดมันมันก็อยู่ในสองหางนั้นคือเก่าเดะ
ครับ ครับ อืม
อืม
แม่นบ่เพราะว่า
โอ
แม่น ๆ ๆ
้
เนาะ
ศูนย์ ศูนย์แปดห้า
ที่ที่แรกเพิ่นวงเล็บไว้น่ะมีมีตัวใดเพิ่น
เออ
ศูนย์แปด
เพิ่นเพิ่
วงเล็บไว้
ห้า
นวงเล็บให้น่ะมีมีมีเก้าเจ็ดหกหรือว่าเก้าหกเจ็ดนี่ล่ะที่อยู่ในอ่า
อืม
ที่อยู่ในกระดาษที่ถ่าย FC เบิ่ง
เก้า เก้าหกเจ็ดครับ
แม่นบ่เก้าหกเจ็ดเนาะ
แม่นเก้าหกเจ็ด
ค่ะนั่นล่ะ
ที่เพิ่นวงเล็บไว้น่ะ
แม่นแล้วมื้อนี้ได้ถามว่าแล้วแล้วเลขโตที่อ้ายมักที่สุดล่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็มักศูนย์แปดห้ากับหกเจ็ดแล้วก็ต้องรอปู่มาย้ำว่าตัวใดที่มันอยู่แล้ว ต้องรอฟังมื้อก่อนเลขออกมื้อสองมื้อจั่งซี้นะ
อัน 03นี่เพิ่นได้เว้าถึงบ่03
บ่ศูนย์สามบ่ได้เว้าถึงเลย
เพราะเพราะว่า 03วงกลมวงกลมตั้งแต่มื้อก่อนสิเอาต้นเงินไปเดะ
บ่ได้เว้าเลย แม่นบ่ได้เว้าเรื่องศูนย์สาม
อ๋อ
โอ้บ่ได้เว้าเรื่อง 03เลย
อืม แม่นอัน
ฉะนั้นแล้วก็คือคือเริ่มสิเบนแล้วล่ะแม่นบ่
อืม
เริ่มเริ่มสิเบนความสนใจมามาเลขในอีกในชุดหนึ่งแล้วเดะ
แม่นแม่น
หันมาหาเลขชุดสามตัวแม่นบ่บัดนี้
เพราะว่าเอา เอาที่ก็สิมาสรุปว่าก่อนสิไปน่ะเนาะเมื่อนั้นเอาต้นเงินไปเสียบ เราเขียนใส่กระดาษไว้หันมี03แล้วก็มี
ศูนย์ห้าแปดแล้วก็เก้าเก้าเจ็ดหกเนาะ
058
ศูนย์แปดห้า
เออศูนย์แปดห้าหรือศูนย์ห้าแปด
ครับ
085 058นี่ล่ะ
อืม
กับ
เก้าเจ็ดหก
976
แล้วก็ศูนย์สาม
อ่ากับ503
ห้าศูนย์สามมันเป็นเลขที่เราอ่ะเห็น
นะ 530 503นี่ล่ะ
อืมอืม
ให้ให้ว่าเลขทั้งเบิดทั้งมวลน่ะมีเท่านี้เลขตอนนี้นะ
มีเท่านี้ แม่น
อ่าแต่ว่าในณปัจจุบันนี่นะประเด็นเนี่ย หลังจากที่มาสามตัวที่วงเล็บไว้นะตัวใดก่อน
ครับ เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
ครับ
อืม
บานนี้ประเด็นเนี่ยในณตอนนี้เนี่ยเบียนมาแล้วนี่บัดนี้ เบียนมาเป็นฮะ
เบียนไปทางไหนบัดนี้ เบียนไปทางไหนบัดนี้
เอากับเบียนมากำนมนี่เด้ไอ้มามาฝัน้กำนมนี่ก็เลย
โอ
อืม
เป็น
ศูนย์แปดห้าศูนย์
ศูนย์
ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดศูนย์แปดห้านี่แหละ
เออที่ที่เขียนไว้อยู่น่ะ
ในส่วนของเลขสามตัวดิ
ครับศูนย์แปดห้าศูนย์แปดห้าที่เขียนนะศูนย์แปดห้า
เออ
แม่น
อ่า
เราตีมือนี่เป็นห้าบ่เราสิตีจั่งซั้นบ่หือ
แล้วบอกว่ามือนี่แม่น
เมื่อหานมศูนย์ว่าสั่น
บ่
วางสั่น
แต่ว่าแต่ว่ามันก็มีเรื่องแปลกเนาะ
อืม
หรือว่าเรา
ลางคนก็ว่านมเป็นหนึ่งนี่นี่นี่
บ่บ่หรือว่าเรากำนมแล้วไอ้เจ้าเขาศูนย์ให้เราที่เรากำนมหรือ
เออแล้วกำ
บ่บ่
ย้านอยู่
เปล่าบ่
บ่บ่
ฮะ
บ่ยังบ่บ่ศูนย์
อันนี้ศูนย์เรื่องบ่ศูนย์ก็บ่ได้ถาม
เออ
อือฮึ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันจั่งซี้
ครับ
จ้ะแต่ว่าหมู่วานตอนที่เราไปบวงสรวงก็แปลกเดะเนาะที่ตอนที่เพิ่นจุดธูปน่ะ
ครับ
เห็นบ่
ที่ว่าเลขธูปมันตรงกันนั่นบ่
แม่นตรงกันแล้วบ่แม่นเดะหกกับเจ็ดน่ะมาแล้วตัวที่สามกำลังสิใหม่แต่เพิ่นคิดว่ามันเป็นเก้าเดะเพิ่นว่า เพิ่นมั่นใจแม่น
เจ้าโตเพิ่นนั่นบ่
อืม
ตอนที่เพิ่นยืนอธิษฐานอยู่เพิ่นว่าอ่าปู่เอ้ยถ้าถ้าแถมันเป็นอีหลีก็ขอให้จุดธูปตรงกันกับตัวที่ลูกมักว่าซั่น
ครับ
อืม
เลาว่า
อืม
มันหกมันเจ็ดมาแล้ว เลยถามว่าเอ้าอ้ายตัวสุดท้ายผมว่าจั่งใดก็เป็นเก้าว่าซั่นเลาว่า
ในในความคิดเราในอันนี้เรา
บัดนี้ ตัวที่สามบัดกำลังสิใหม่บัดอัน
ตกลงน้ำ
ตกลงน้ำแหม
บ่มีลมเด้
บ่มี
ลมบ่มีจักเม็ดเลยเดิมื้อวานร้อนจังหยังนี่เนาะ
แม่นบ่
อืม
ร้อนปานแม่นอิหยัง
อืม
ร้อน
มื้อวาน
อยู่ซื่อๆก็โงยปั๊ม
ร้อน
อยู่ซื่อๆบ่แม่นโงอยนี่ดีดไปเลย
ลงน้ำเลยบ่ ดีดดีดไปเลยบ่
ดีด
เออ
ผมก็บ่ได้เห็นจังหวะนั้นครับเนาะ
ดีดออกเลยคือจั่งมีคนดีดตับเอามือดีด
คือจั่งมีคนมาดึงไปเนี่ย
อาเอาเอามือดีดจังซี้
ดึดึง ดึงให้มันมันมันลงไปอะให้
อา
แม่น
มันใส่ใหม่
คือจั่งมีมีคือจั่งเราดีดกอกยาขี้กอกยานี่ดีดตับมันดีดตักไปจั่งซี้
ครับ อื ม
หั้นนะแต่ว่าบัดนี้บัดนี้คันมาสิรวมมิตรเทิงเบิดอะสำหรับฝันเนาะฝันฝันเที่ยวแรกนี่คือฝันได้งัวได้ควาย
ครับ
เนาะ
อืม
เอางัวควายมาล่ามไว้แล้วล่ะ
อืม
อ่าแล้วบัดนี้หลังจากที่ฝันหั้นแล้วก็เลยมาได้เลขมาเอาต้นเงินต้นหยังไปทางพู้นล่ะทางที่เพิ่นได้เลขมาพู้นน่ะ
ครับ
หลังจากไปแล้วมื้อคืนนี่เป็นวันพระพอดีก็มาฝันมาฝันว่าได้กำนมนี่ล่ะประเด็นประเด็นอยู่กำนมนี่ล่ะบัดนี้
อืม เนาะ
อืม
อา
กับก็รอรอที่เพิ่นเน้นย้ำให้นำเนาะ
อา ตัวเพิ่นเองน่ะเพิ่นเพิ่นก็ตีนมเป็นศูนย์
ครับ
ว่าซั้น FC สิตีเป็นตัวใดอันนี้ก็แล้วแต่อ่
อ๋อ
ดุลพินิจไผโลดอ่า
มือเพิ่นตีเป็นห้านมเป็นศูนย์เพิ่นก็เลยหันไปหาตัวศูนย์ห้าแปดไอ้
มือก็สิตีเป็นหา
แม่น
ศูนย์แปดห้า
แม่น
เลขของเพิ่นสามตัวเพิ่นเขียนไว้ก่อนหน้าที่สิไปบวงสรวงเมื่อวานนี่มันมีสองชุดเนาะศูนย์แปดห้ากับเก้าหกเจ็ดครับแล้วก็เลขสองตัวคือสามศูนย์สามที่เพิ่นวงกลมไว้
แม่น เออ
นี่ล่ะก็คือมีเลขสามชุดทั้งเบิดน่ะ
อื มลากเอ่อเลขมีแค่สามชุด
เลขสามชุดอ่ามีเลยมีแค่เลขแค่สามชุดเด้
อืม
อ่าก็สิมาตัดหางเล่นหรือจั่งใดก็แล้วแต่ผู้ใดมัก แต่ว่านี่ประเด็นสำคัญบัดนี้ ประเด็นสำคัญที่ตามที่ผมมองเด้
มีสำคัญกว่านี้อีกบ่
สำคัญกว่านี้อีก
เอ้าว่าเบิ่งดูสำคัญเป็นจั่งใด
ตามที่ผมมองนี่สี่งวดที่ผ่านมานี่ เลขมักสิเป็นบน
แม่นส่วนมากมีแต่บนเนาะตั้งแต่ศูนย์เจ็ดมาแล้ว
สี่สี่งวดบ่
สี่งวดที่ผ่านมานี่มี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 งวดหนึ่ง
ครับ
เข้าบนเข้าล่าง
อ่าหนึ่งในสี่หั่นมันเข้าบนเข้าล่าง
ครับ
เออที่ที่ให้
ก็คือล่าง
อ๋อ
เพิ่นให้เพิ่นให้หกเจ็ด
เป็นล่างบนเป็นบน
ครับ
กับศูนย์สามตอนมันเข้าบนเข้าล่างเลย
อ่า เข้าทั้งบนทั้งล่างแต่
อ๋องวดนั้นเข้าบนล่าง
แม่นหนูก็เลยว่าอื้อมันคือสิโพดแท้คือสิฝันแม่นบ่แท้กะหนูมาตามมันเด้ที่ได้หนึ่งหกแปดเออหกหนึ่งแปด
เมื่อ อืม
หกหนึ่งแปด
น้ำเพิ่นค่ะ แล้วก็มาบางงวดเมื่อกี้นี้
อืม อืมแล้วบัดนี้ก็สิมาสังเกตว่าเลขเรานี่ นอกเหนือจากงวดที่เข้าบนเข้าล่างแล้วแม่นบ่ก็สิเข้าบนตลอดเดะ
ครับ
แม่นส่วนมากจะเป็นบน
มาบนเท่านั้นมาบนเป็นหลัก
เป็นหยังค่อยเอาคำนี้มาเว้าบัดติเราสิได้เบียนเข็มถูกเดะเพื่อสิประหยัดต้นทุนลงไป
อื ม
แม่นบ่
ครับครับครับแมนแมนแมนอันนี้แมนอีหลี
หั้นนะเพื่อสิเบียนเข็มถูกเป็นหยังอยู่ซื่อๆก็เอามาเว้าบัดลางคนเพิ่นสิบ่ได้ซื้อแต่ล่างบ่ได้ซื้อบนเพิ่นว่า
บางหนึ่งบางคนซื้อบ่กลับก็มี
ลางคนซื้อแต่บนบ่ได้ซื้อล่าง อันนี้ก็บ่แม่นว่าว่าสิมาขัดโชคขัดลาภกันจั่งใดบ่แม่นเดะคือความหมายนี่เรามาวิเคราะห์ตามความเป็นไป ความเอ่อสถิติที่ผ่านมาเออ
ที่มันเป็นมาที่มันเป็นที่มันเป็นที่มันเคยเป็นมาทุกๆงวดครับ
หั้นนะ มาวิเคราะห์กัน
แม่น
อืม
นะก็เลยว่ามันเคยเป็นบน
โอ้แต่ว่า ครับ แมน
เราต้องแนมบนนี่ล่ะเอ้าอีหลีเป็นความจริงนี่อีหลีเดะผู้ใดเคยฝันแล้วได้บนก็สิเป็นบนอยู่คือเก่า
คือเฮาเฮาต้องบอกว่า เน้นบนเนาะ
บ่เน้นบ่บ่ว่าเน้นละ
ก็ก็แล้วแต่ FC
ความหมายน่ะกะเที่ยผู้ซื้อแต่บนมันออกล่างเฮ็ดได้เนาะ
บ่เฮาเน้นเด้ แต่ว่าเฮาบ่ฟันธงว่าเป็นบนเท่านั้นเด้เฮาต้องเน้นเด้
เออเออ เออเออ
อืม
ครับ
แต่ว่าให้ชอบส่วนตัวนี่ตอนนี้คันแม่นซื้อเนาะคันแม่นเจ้าของซื้อเองนี่เลขสามหางนี่ตัด
ก็แล้วแต่ FC
ครับ
สองตัวหลังนี่ซื้อบนอย่างเดียวเลย
ครับ โอ้
สิเป็นจั่งซั้นเดะ
ดีแล้วล่ะที่บ่ซื้อ
นะ
ดีแล้วล่ะที่บ่ซื้อให้ใจบุญซื้อซะ
เออ
อืม
เอาบ่
ใจบุญซื้อ
บ่ซื้อเพราะหยังคันบ่ซื้อนี่สิสำนักใดมาแต่ไสในช่วงห้าหกเดือนมานี่
เออ
สิดังมาแต่ไสครับขอโทษทีเถอะ
มาเจอบุญพระรวยเป็นได
ไปอาลาด
ไปอาลาด
ไปกี่เลยสำนักใดก็แล้วแต่เป็นซั้น
ครับ เพราะฉะนั้นอย่าซื้อเด้อ
บ่ซื้อบ่ซื้อก็เลยว่า
จะจะจะซื้อให้ใจบุญซื้อผู้เดียว
ให้ FC เพิ่นถูกซะ
ครับ แมน
ให้ถือว่าเจ้าของนี่บ่มีวาสนาเอาเมียถูกก็ส่ำผัวถูกก็บ่เป็นหยัง
อืม เออ
เออเพราะว่าเราก็ต้องขอเงินเขาใช้อยู่แล้วนะว่า อ่าอันนั้น
ต่อต่อเมื่อคืนหนูก็ฝันเด้ฝัน ฝันก็ยังมีเสียงคุอ่าเล่านี่ล่ะฮ้องบอกแต่ว่าหันเลี้ยวเข้าไปมันมันบ่มีไผเดะ
อืม
มันเป็นอยู่หม้องที่เราไปบวงสรวงเมื่อวานนี่เลี้ยวเข้าไปเป็นโพนเป็นจอมนั่นล่ะเป็น
อืม
อันนี้คือในความฝัน
แน่ในความฝันเมื่อคืนนี่เดะที่ที่ FC ถามมาหลายว่าหนูฝันบ่เนาะหนูหนูเสี่ยง
อืม ครับ
ฝันว่าข่อยมันบ่นี่
แม่นฝันคือเสียงเล่านี่ล่ะ
ข่อยว่าจั่งใด
ฝันว่าเลขน่ะถูกแล้วว่าซั่นหนูได้ย่างเข้าไป
คือบ่คือคืนที่ว่าเลขถูกแล้วเด้อคือบ่
อืม บอกว่าเลขถูกแล้วว่าซั่นหนูเลยเลี้ยวเข้าไปเอ้าเดี๋ยวนี้คือเสียงผัวเจ้าของแท้ได้ย่างเข้าไปเบิ่งผัดเป็นโพนแล้วก็มีมีที่เฮาไปบวงสรวงวันคนหลายๆ มีผลหมากรากไม้
ครับ
ก็เลยว่าเอ้าคือแม่นปู่สิมาฮ้องบอกบ่ซั่นเดะ
แต่ว่าแต่ว่าเห็นเห็นคนบ่
บ่เห็นเห็นเห็นแต่ทีมงานเฮา
ได้ยินแต่เสียงแม่นบ่
ได้ยินแต่เสียง
แม่น
อ๋อ
เห็นทีมงานเฮาบวงสรวงคนหลายๆเมื่อวานนี่
ครับแล้วก็บอกว่าเลขถูกแล้วเด้อ
เลขถูกแล้วเด้อ
เลขถูกแล้วเด้อว่าซั่น
อ๋อ
แม่นเอากะ
เมื่อเมื่อเช้านี่เขาเว้าสู่ฟังอยู่
อืม
ว่าได้ยินเสียงผัวมาฮ้องว่าซั่น
ครับ
บัดเข้ามาใกล้ๆบ่แม่นผัว เป็นสามี
อืม เอาโอ้
สามี สามีมาแต่ว่าเสียงน่ะว่ามันเสียงคือเล่านี่ล่ะเมื่อคืนนี่เป็นเสียงถึกแล้วเด้อเลขจังซี่แหมเป็นเสียงห้องดังๆนะ
ครับ
หนูเลยว่าอ้าวถึกตัวได้แต่ว่าเมื่อคืนหนูเสียงหกเจ็ดตัวเดียวเด้
เอากระดาษเขียนไว้บ่กระดาษเขียนไว้บ่
เสียงหกเจ็ดบ่
แม่น
รายละเอียดเทิงเบิดที่เว้าไว้มื้อนึงเขียนไว้บ่เอามาแหน่เทิงเทิง
ก็ก็เลยถามอ่า
เทิงเลขอันนั้นน่ะเทิง
อ่าเจ้าของพญานาคอ่าเลขพญานาค
เลขยอดผ้าป่าก็อย่าพลาดเด้
อ้ายเสียงตัวใด อ้ายเสียงหกเจ็ดเมื่อคืนก็มาฝันกำนม
กามาเขียนห้าแปด
อืม
อืม
อืมฉันว่าได้กำนมว่า
แต่ละเลขเทิงเบิดเอามาโชว์ให้ FC เบิ่งในมันถ่ายคลิปแล้วเด้
ก็เอา
แป๊บนึงแป๊บ
เออ
ปากกาอยู่ใส่เนาะบัดนี้
อ่าเลขเลขยอดผ้าป่านำเด้อเลขยอดผ้าป่าก็อย่าทิ่มเลขธูปก็อย่าทิ่ม
เอาใส่มาสองแผ่น
เลขร่องมากก็อย่าทิ่มแต่ว่าที่น่าจับตามองที่สุดน่าเพ่งเล็งที่สุดนี่ก็คือ
ให้ยายนั่ง
เลขเรามั่นใจนี่ล่ะมั่นใจตัวใดออกตัวนั้น
ครับ
อ้ายนี่
ฮะ
ก็คืองวดที่หกหนึ่งแปดน่ะเรามั่นใจที่สุดเลย
อืม
มั่นใจก่อนที่จะไปบวงสรวงอีกเด้ หลังจากบวงสรวงมาแล้วกะกะฝันอยู่ขึ้นบวงสรวง แล้วก็ฝันดีอยู่ฝันว่าถึกระเบิดนั่นเด้ที่เรากลับมา
ครับ
เออบ่แม่นงวดงวดเก่าหนึ่งเนาะ
อันนี้งวดเก้าหนึ่งฝันถึงระเบิด
จ้ะ
แต่งวดเก้าหนึ่งเราก็บอกมือก่อนมือเลขออกเราเราก็บอกว่า
ก่อนเลขออกค่ะ ปู่ให้เน้นตัวนี้
เก้าหนึ่ง เน้นเก้าหนึ่งตัวเดียวแม่นบ่
แม่นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วว่ะแม่น
ส่วนหนึ่งหกแปดเขาบ่ให้มันออกแล้ว
เขา อืม เขาบ่ให้ออกแล้วว่าซั่นแล้วว่าเขาล็อก
เขาล็อกมาสั่น หนึ่งหกแปดเขาล็อกกับไปออกทกส
ล็อก
แม่นก็
เขา
สามตัวตรง
ก็อย่าลืมเด้อเลขนี่ฮะ มันโอ้ยงวดนั้นก็ไปออกออมสินสามตัวตรงคือกันเนาะ
ตัวใดก็แปด
อืมเป็นซั่น
อิหยังอะ
อันที่ว่าแปด
แต่ว่าเลข
ศูนย์ห้าแปดแล้วก็หก
เลขที่เล่าได้มาเนี่ยบ่ว่าสิเป็นธกสบ่ว่าสิเป็นออมสินนี่อย่าพลาดบ่ออกอันหนึงออกอันหนึงแน่นอน
แม่น เมื่อกี้หนึ่งหกแปดก็ไปออกธกส
นะ
นี่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ
เนี่ยสำคัญนี่
สำคัญนี่นี่
เออ
เพราะฉะนั้นนี่ก่อนอื่นนี่
พลาดบ่ได้นี่ออกออกอีหลีอะ
เออ
โอ้ยจังว่าโอ้ยไปออกธกสจ่อยมา
ธ.ก. ส. นี่มันออกเที่ยงบ่ ธ.ก.ส.
ออกก่อนเที่ยงหรือเปล่า5โมงประมาณ5โมง
ประมาณเที่ยง ห้าโมงแม่นบ่
ห้าโมงเช้ามันบอกคิดว่ามันหาโมงเช้า
แล้วแล้วก็ช่วงบ่ายๆมาก็สิมาออมสินออกแม่นบ่บัดนี้
อ่าเลขเลขทั้งเบิดทั้งมวลเขียนละไปเขียนเพิ่มไป
เอ้า จั่งใดก็
อ่าเดี๋ยวสิโชว์ให้ FC เบิ่ง
แนวทางตัวเลขนี่คือเฮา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 บอกว่า อย่าลืมว่า ธ.ก.ส.
อืม
ออมสินมันไปได้
อืม
คือกัน ครับ งวดออก168มันออกทั้งออมสินแม่นบ่ไอ้ 618
ออมสินแล้วก็มาออกใหญ่เลย
618เนี่ยออมสินออกสามตัวตรง
ค่ะ ค่ะ ใช่
เลขรัฐบาลไทยออกสามตัวตรง
ค่ะแมนค่ะออกออกตัวเดียวกันเลย
618 อืม
แต่ว่าไทยบ้านเพิ่นก็ได้ทั้งออมสินทั้งรัฐบาลเลยได้งวดนั้น
แต่ว่าเฮาคือคิดกันบ่ได้ซั่นดิเนาะ
ไม่
นั่นล่ะเฮามามองเฮามามองจุดนี้หลายโพดทั้งๆเพิ่
เอ้า
เออ
นก็เว้าอยู่ที่เขาล็อกเขาเขาล็อกเขา
เขาล็อกแล้ว
ครับ
ล็อกแล้ว
อืม
แม่นบ่คำว่าล็อกจักสิไปล็อกออกอิหยังแหล้วบ่จักแล้วมันบ่ล่ะบ่ได้แท้มันไปออกธกสสามตัวตรง
ครับ
แม่น
เป็นตาอุกวะเอาบัดนี้ก็สิโซ่เนาะ
อะ
ค่ะ
วันวันนี้เฮาก็สิบ่พลาดดอก
อ่า โซ่ให้มันสะใจเมียโลดเมื่อคืนตื่นขึ้นมาดึกๆสิเว้าให้ฟังแยกไปทางเมียตื่นขึ้นมาดึกๆปากติ่งมุบมิบมุบมิบอยู่อยากเว้าหลายอยากให้สัมภาษณ์
เอา
ปลุกปลุกในก็บ่ตื่นฝันดีว่าซั่น
เออ ปากตีมุมีมุมีโอ้อยากให้สัมภาษณ์อย่างไงเหรอเด้อบาดนี้เพิ่นนี่ฝันดีบ่ว่าซั่น
เออ ยับลงอีกไหมเออ นั่นล่ะ
ฝันดีค่ะ
เอาเห็นไป นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลเด้อ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็สิมีเลขยอดผาป่านี่คือเจ็ดสามแปดเก้าเนาะ
ยอดผ้าป่ากะกะมีโอกาสเอามาแนมได้
ครับ
ให้เอามาแนมไว้
เอาไป
เนาะ
ครับ
มักมักกะจัดกันคัดกับผ่านบ่เป็นหยังอันนี้คือ
ครับ
คือเฮาบ่ให้ตกหล่น
ครับ
นะ
อืมอืมอืม
เลขทุกตัวอยู่ในนี่มีโอกาสออกเพราะว่า โอ้มันจักเลขรางวัลเลขท้ายสามตัวสี่ตัวมีหลายอย่างหลายแนวเนาะ
อืม
นะเห็นเบิดบ่นี่
เห็นเห็นไหมครับ เห็นเบิด
เออเอาเห็นชัดเจนอยู่
แล้วแล้วก็เลขสามตัว เลขสามตัวที่เพิ่นเขียนไว้ก่อนที่สิไปบวงสรวงอีกเนาะสิมี ที่จริงมันสิเป็น
ศูนย์ห้าแปด
อาที่เป็นศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ห้าแปดป่ะ
ค่ะ
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดอะศูนย์ห้าแปดเนาะแล้วก็เก้าเจ็ดหก
ให้ว่า
แล้วก็ศูนย์สาม
ให้ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะ
ค่ะ แต่ว่าตัวเก้าเก้าเจ็ดหกที่วงกลมไว้
ณปัจจุบันหลังจากที่ตามมาเรื่อยๆตั้งแต่เลขออกมานี่
ครับ
ณปัจจุบันนี้ตอนนี้นี่มักศูนย์ห้าแปดและละเพิ่นน่ะนะเพิ่นมักศูนย์ห้าแปดในส่วนของเลขสามตัวดิ
อืม
แมน
ครับ
แต่ว่าสองตัวน่ะ
มักศูนย์ห้าแปด เจ็ดหก
เจ็ดหกหกเจ็ด
ครับ
ค่ะ
ตอนณตอนนี้นี่
ณตอนนี้
ณตอนนี้หลังจากที่เพิ่นฝันเมื่อคืน
อ่าแต่ว่าโค้งสุดท้ายสิเป็นจังไดสิมี
มีอีก
มื้อนี้สิไปหกรอบ เพราะว่ามื้อนี้ไปห้ารอบไปบ่มื้อนี้สิไปอีกหกรอบ
อืม ไปนอนพุ่นซะผมว่า
หนูเลย
กำลังสิย้ายสำมะโนครัวไปอยู่พุ่นแล้วเดี๋ยวนี้น่ะเออไปตามอยู่เพราะปานนั้นเนาะย่าน
เออ
FC ตกข่าว
เออ
เอา
แม่น FC โทรมาหลายก็ต้องนี่
อธิบายรายละเอียดให้ FC ฟังหน่อยมัน
เอาเนาะครับเนาะเลขเลขยอดผาปลาเนาะเอายอดผาปลาที่ไปบวงสรวงกันเมื่อวานก่อน
อืม
ยอดมันเจ็ดสามแปดเก้าครับผมอันนี้เอามาเขียนไว้เพื่อผู้ใดสิแนมกันแนมครับแล้วก็ตัวส่วนตัวเลขสามตัวของอ่าอ่าไอไอแซมเนี่ยนอกกสิมีเก้าเจ็ดหกกับศูนย์ห้าแปดครับ
อืม
ซึ่งตัวเลขตัวนี้เนี่ยเพิ่นเขียนไว้ก่อนที่
จะไปบวง
สิไปบวงสรวง เพิ่นเขียนไว้แล้วเพิ่น
แม่น
แม่นแม่นค่ะ
มักเพิ่นมีเลขมักแล้วครับ
แม่นแม่นมี
ค่ะ
ส่วนเลขสองตัวก็คือศูนย์สาม
ค่ะ
ครับ
เอาง่ายๆว่าเลขทั้งเบิดทั้งมวลนี่เขียนไว้เบิด มีมีมักอยู่ส่วนตัวเบิดแล้วสำหรับ
สองสองหาง
ครับ
เลขนี้
ค่ะ
ครับ
อ่ารวมทั้ง
อืม
อ่า530พร้อมเด้
ครับ
อ่าเป็นเป็นเลขที่ได้มาแล้ว แต่ว่าเพิ่นไปบวงสรวง แล้วก็มาฝันซ้ำจังซี่นะ
ครับ
อืม
อ่า
แล้วก็มือที่เมื่อวานนี้ที่บวงสรวงกัน
แม่น
ครับกะเพิ่นก็จุดธูป
จุดธูป
แล้วเพิ่นก็อธิษฐานว่า ปู่ถ้าเลขสิแม่นตัวนี้ให้มันออกมาตรงกันเด้อเพราะว่าก่อนสิไปอ่ะ
ค่ะ
ให้เลขในธูปน่ะ
เพิ่นมัก แบบครับให้
แม่น
เป็นตัวนั้น
มันตรงกันเพิ่
ค่ะ
แม่น
นอธิษฐานในใจเพิ่น
แม่น
แล้วปรากฏว่าเลขธูปที่ใหม่ออกมาก็หกเจ็ด
หกเจ็ดเลยค่ะ
หกเจ็ด
เมื่อวานนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นขนลุกเด้
อ่า
ขนลุก
ครับ เพิ่นขนลุกเลยเพิ่นเห็นปุ๊บขนลุกแต่บังเอิญตัวที่สามมันบ่มาเนาะครับ
ขนลุกเลย เพิ่นเพิ่นเพิ่นน่ะหนูกับขนคิงลุก
มันก็ได้แค่หกเจ็ด
นี่ล่ะที่มองมองมันแปลกนี่คือ หลังจากไม่ได้หกเจ็ดปั๊บแม่นบ่ตัวที่สามบ่ขึ้นนี่
ครับ อืม
ตกลงน้ำทวน
ดีดลงน้ำปั๊บเลย
ธูปเด่นลงเลย
เลยค่ะแม่น
ครับ
ธูปเด่นออกเลย
ค่ะ
อืม
เด่นเด่นตกน้ำไปเลย
แม่น
นี่ล่ะมองมันแปลกนะ
เนาะ เอามานี่ก็ก็ก็ชัดเจนชัดเจนแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ ชัดเจนแล้วบาดนี้ เดี๋ยวก็เข้ากับสิต้องรออันนี้คือณปัจจุบันมีซ้ำนี่เราตัวที่เพิ่นมักนะตอนนี้ศูนย์ห้าแปด
เรา ค่ะ
ครับ
แล้วก็หกเจ็ด
ครับ ส่วนมืออื่นนี่เดี๋ยวสิไปตามมาอีก
ค่ะ ไปตามอีก
มื้ออื่นสิไปตามหกรอบมื้ออื่น
หกรอบนะ เติมน้ำมันไปไปรถ
เออ
เติมเต็มถังแล้วค่ะตอนนี้
โอเคโอ้สุดยอดอีดีใจบุญ
แล้วแล้วบัดนี้มันเป็นจั่งซี้เดะให้จับตามองตรงที่ฝันนี่เดะอันนี้บ่แม่นพยายามสิมาเว้าลามกสู่กันฟัง
ต้อง
ฝันกำนมเนี่ย ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมา
อื
คอมเมนต์มาว่าน่าสิเป็นหยังแต่ว่าส่วนตัวของของอ่าผู้เจ้าของตัวเลขเองนี่มักห้า
ม ครับ
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
ครับ
แล้วก็หกเจ็ด
อ่าศูนย์ห้าแปด
อืม
อ่าแล้วก็หกเจ็ด
อืม
นี่คือคือมีเลขมักแล้วนะตอนนี้
สองหางนี่
อ่าที่แรกเรามักเลขสามตัวตัววงเล็บไว้
แม่นมันแต่ว่ามันกลับมาตรงกันคือเก่าได้หลังหกเจ็ดนั่นเด้เก้า
เนาะ อืม
ครับมันก็มาตรงกันคือเก่า
หกเจ็ดที่เพิ่นวงวงเล็บไว้
เออ
ครับ
แม่นค่ะ
นั่นล่ะให้ว่าก็ยังยังมักอยู่สองอันนี้คือเก่า
แม่น
อ่าที่ที่สังเกตได้ง่ายๆเห็นเห็นก็คือศูนย์สามเนี่ยจักไปไสตอนนี้นะเนาะ
ครับ
ศูนย์สาม
กับบ่แน่ดอก เดี๋ยวรอฟังความฝันเพิ่นไปไปเรื่อยๆเราต้อง
อ่า ฟัง
แม่น
ติดตาม
ไปเรื่อยๆ
แม่น
ครับ
เฮาเฮาสิมีการติดตามทุกมื้อเด้
ค่ะ
ครับ
อ่ามื้อนี้ห้ารอบมื้ออื่นหกรอบมื้อรุ่นเจ็ดรอบ
อืม
แม่น
อ่ามื้อรุ่นไปอีกนี่ย้ายสำมะโนครัวไปอยู่หั่นโลดเอาคันตัวเนาะ
เพิ่มขึ้นไปหนาเลยตัวนี้ ถอนตัวครับ
อ่าอากาศจิ้มท้ายไว้ส่ำนี้เด้ออ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพ่อพี่น้องเด้อทางช่องนำเสนอเป็นแนวทาง
ครับ
ในส่วนนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อบ่ว่าสิเป็นฝันบ่ว่าสิเป็นตัวเลขของผู้ที่ได้มานี่เนาะ
อืม
เป็นความเชื่อเพิ่นก็เชื่อเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นมีความศรัทธาเพิ่นมีความเชื่อ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วถูกผิดก็อย่าว่ากัน อันนี้เฮานำเสนออยากให้ FC ได้ได้โชคได้ชัยนำ
ครับ ครับ แต่ว่าจังซี่นี่ FC นี่เอาตัวเลขไปเสี่ยงก็ได้คือกันดิ
แม่นเสี่ยงค่ะ
เสี่ยงได้คือกัน
เออเอาตัวเสี่ยง
เสี่ยงเบิ่ง
อ่าหลังจากที่เสี่ยงแล้วผู้ใดฝันจังไดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาโทรมาบอกกันได้
ไปเสี่ยงก็ได้คือกัน ครับแล้วมาเว้าสู่กันฟังเนาะ
ครับผมครับ
อ่ะโอเคครับผม
เอาซั่นเนาะ
ค่
ครับผม
เอาขอบคุณหลาย
ะ
ๆ ที่ให้สัมภาษณ์ครับเศร้าปากติงแล้วบัดนี้
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ